ครับก็สวัสดีนะครับและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสิงห์บูรพาครับ พระเครื่อง ราคา เบาเลยนะครับปลิวลม ได้เดินทางมาถึง อี พี ที่สี่แล้วนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมีพระเครื่องมานำเสนอให้เพื่อนๆและผู้รับชมชมดูนะครับ หากชอบก็ แคปหน้าจอไว้นะครับแล้วเข้ามาคุยที่ inbox เพจ ชมรมพระเครื่องโบราณ บุรีนะครับ ที่นำเสนอนะครับจะเป็นพระชุดนะครับหลายๆองค์นะครับ องค์แรกนี้นะครับ เป็นพระขุนแผนนะครับ วัดศาลาปูนนะครับ อยุธยาก็คาดว่าจะเป็น มีมวลสารเก่านะครับพระอยุธยานี่ส่วนใหญ่จะใส่พระกุพระเก่านะครับของอยุธยานะครับ ส่วนองค์ที่สองนี้นะครับ เป็น พระสมเด็จนะครับ มวลสารดีครับไม่ทราบที่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขยายให้ดูมวลสารนะครับแน่นอนครับพระทรงนี้ มีวัดแน่นอนครับพระแท้นะครับ ผมขออนุญาตไปเร็วนิดครับเพราะหลายองค์นะครับชอบชุดไหนก็แคปไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ หลังรัชกาลที่ห้านะครับ มีสององค์นะครับหลังรัชกาลที่ห้ามี พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับด้านหลังเขาที่เป็นรัชกาลที่ห้านี่นะครับ คาดว่าหลวงตามหาบัวครับเป็นเป็นผู้จัดสร้างนะครับ ต่อมาเป็นพระสมเด็จนะครับฝังตะกรุดสามกษัตริย์ครับ ด้านหลังจะปั๊มไม่แน่ใจว่าจะเป็นวัดราชสโมสรหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เอาใจพระ คนที่ชอบพระผงเก่านะครับมีผงมวลสารเก่าผสมอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นพระพุทธชินราชนะครับ หลังปั๊มโคดอกเรานะครับก็คาดว่าจะเป็นวัดใหญ่ พิษณุโลกนะครับ ต่อมานะครับก็เป็น ครูบากฤษณะนะครับเป็นเนื้อผงเก่าครูบากฤษณะนี่ท่านก็ดังนะครับพุทธคุณมากมายนะครับ ชาวมาเลสิงคโปร์จีนไต้หวันนี่ชอบกันมากนะครับ ชุดนี้นะครับรวมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดองค์นี้นะครับผม เปิดให้เช่าบูชาในราคา เบาหวิวนะครับ ปลิวลมเลยครับสไตล์สิงห์บูรพา ชุดนี้นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทครับรวมจัดส่ง อี เอ็ม เอส เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าชอบก็เตรียมแคปหน้าจอนะครับเพราะว่าผมมีของแถมด้วยนะครับ อันนี้นะครับเป็นพระผงนะครับสวยดีครับแต่ว่าก็ไม่ทราบที่นะครับพิมพ์ทรงสวยครับด้านหลังมีคล้ายดอกบัวยันอุนะครับ แถมอีกหนึ่งครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ จะเป็นรุ่นบารมีแปดสิบเอ็ดนะครับ กรมตำรวจจัดสร้างครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นพระ นักปกโทษครับพระปกโพพิมพ์ใหญ่นะครับวัดจุฬามณีนะครับหลวงพ่ออิฐจัดสร้างนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับ ชุดนี้ถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ ในราคา หกร้อยห้าสิบบาทครับ เอาผมมีอีกองค์หนึ่งครับแถมให้อีกองค์หนึ่งนะครับ เป็น พิมพ์พระพุทธชินราชเหมือนกันนะครับ ออกที่วัดไทยพุทธคยานะครับอินเดียนะครับปลุกเสกในแผ่นดินที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับ ส่วนชุดต่อมานี้นะครับเป็นชุดที่สองนะครับเป็นชุด ของหลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้ออกที่วัดถ้ำสิงโตทองนะครับซึ่งหลวงปู่โต๊ะท่านก็มาปฏิบัติธรรมอยู่นะครับและเป็นผู้บูรณะวัดนะครับ พระชุดของวัดถ้ำสิงโตทองนี่นะครับส่วนผสม มวลสารของหลวงปู่โต๊ะเก่าแน่นอนครับ น่าสะสมนะครับองค์แรกนี่เป็นพิมพ์ข้างกนกด้วยนะครับเนื้อออกจะเป็นสไตล์ ผงเกสรนะครับ องค์ที่สองนี่นะครับก็เป็นปิดตาเหมือนกันครับ วัดถ้ำสิงโตทองเหมือนกันนะครับ ส่วนผสมมวลสารก็หลวงปู่โต๊ะแน่นอนครับไม่ต้องกล่าวถึงนะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งนี้นะครับก็เป็นพระผงรูปเหมือนนะครับ เนื้อเทานะครับ สวยครับสวยงามครับ นี่นะครับ เป็นของวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ เดี๋ยวผมวางไว้นะครับถ้าชอบแคปหน้าจอนะครับ ซึ่งปกติแล้วองค์นี้องค์เดียวก็ เล่นหากันหลายร้อยแล้วนะครับ เพราะเป็นผงบนสารเก่าแล้วผมให้ดูชัดๆนะครับ สามองค์นี้นะครับ ให้เช่าในราคา หกร้อยห้าสิบบาทพร้อมค่าจัดส่งครับแต่ผมก็มีของแถมให้อีกนะครับก็เป็น รูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะเช่นกันครับ เนื้อผสมผงเก่านะครับอันนี้อาจจะมีบินตอนสร้างเล็กน้อยนะครับนี่นะครับ พร้อมด้วยนะครับ พิมพ์พระศิวลีนะครับ วัดถ้ำสิงโตทองเช่นกันนะครับมีผงบนสันเกาบุโตะเช่นกันนะครับชุดนี้ถ้าชอบก็ แคปหน้าจอไว้นะครับแล้วก็ส่งมาที่ inbox ชมรมพระเครื่องโบราณบุรีได้นะครับในราคาหกร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมาครับเป็นพระผงชุด ของลูกสายลูกศิษย์หลวงพ่อปานนะครับ ด้านหลังเป็นยันเกาะเพชรนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับไฟสะท้อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาให้ชัดๆนิดนึงครับ นี่นะครับเป็นยันเกาะเพชรนะครับ นี่นะครับ พร้อมด้วย พิมพ์พระ ขี่ไก่ด้วยนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำครับ แต่หลังเรียบนะครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ มีอุดผงด้วยนะครับ สามองค์นี้นะครับผมให้เปิดเช่าในราคา ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็มีของแถมอีกเช่นกันครับ เป็นพระพิมพ์ขี่ปลานะครับอันนี้เป็นของ หลวงพ่อฤาษีลิงขาวนะครับก็เป็นสายลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานเช่นกันนะครับ แล้วก็มีอีกองค์หนึ่งนะครับที่จะแถมให้นะครับ เป็นพิมพ์หนุมานนะครับ หลังยันนะครับก็อันนี้ไม่ทราบนะครับออกที่ไหนได้ไงก็เป็นสายลูกศิษย์หลวงพ่อปานแน่นอนครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นพระชุดหลวงพ่อคูณนะครับ ปริสุทธโธนะครับ อันนี้ฝังตะกรุดนะครับ นี่นะครับสายยิกครับปีสามหก แล้วก็รุ่นนี้นะครับอันนี้ก็ฝังตะกรุดนะครับนี่นะครับ นี่ครับฝังตะกรุดนะครับ อันนี้ไม่ทราบว่า จะเรียกเขาเรียกเสาห้าไงเลยครับรุ่นแต่ก็มีชื่อรุ่นนะครับ อันนี้ก็ฝังตะกรุดเช่นกันครับ นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้สามองค์นี้นะครับผมก็ เปิดให้เช่าในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ก็มีแถมอีกแล้วครับนี่ครับ ฝังตะกรุดเช่นกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีแถมพิมพ์เล็กอีกนิดนึงนะครับนี่ครับ นี่ครับ ชอบก็แคปหน้าจอมานะครับ ว่าชอบชุดไหนนะครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชมสิงห์บูรพานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ